อ่ะโอเคนะฮะ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับผมนะ อยู่กับผม Channel Toshihiro ที วีครับผม จากคลิปที่แล้วนะฮะ ผมทำอ่าเปิดแพ็กเกจรุ่น Limited Edition ของ Chelsea ไปครับผม แพ็กเกจนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะฮะ ผมก็จะมาเปิดของแมนยูครับผมอ่าซึ่งผมเปิดของแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับ ก็เรามาเปิดเอ่อแพ็กเกจแชมป์ของยูโรป้าบ้างนะครับถึงแม้มันจะเป็นอันดับหกของพรีเมียร์ลีกก็เถอะนะฮะ กูจะโดนเด็กผีด่าไหมเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะรีบรีบเปิดครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวครับผมไป จัดไปเลยหนึ่งแพ็กเกจครับ งบน้อยครับผมงบน้อย ไม่มีตังค์ครับ อยู่ไหนนะ อ่า มาแล้วครับผม อ่ะ ไปเลย ไปแล้วครับผม จัดไป โอ้โห ฟิลโจนนะ อ่ะ ไปสุดท้ายครับผม ฮึบ โอ้โห มอร์แกนชาแลง เหี้ย อ่ะ แต่ว่าไฮไลท์อะอยู่ตรงนี้เว้ย ลุ้นบวกสามถึงบวกหก แอล พี อี ซี และปีสิบหกครับผม ถ้าเกิดได้โด แอล พี บวกห้ามาคุณก็ว่าไม่ได้นะฮะ ตัวแรกครับ ไป เมมฟิสเตปายบวกหกครับ มันดีไม่ดีวะเนี่ย แต่ว่ามัน มัน มัน มันได้ทีมไปแล้วอ่ะ เออ อ่ะ ไปสุดท้ายครับ ไป ฟิลโจน แอล พี บวกสามครับ เฮ้ย ได้อยู่นะ เจ็ดสิบ สามสิบล้าน โอ้ ร้อยล้าน ได้อยู่ ได้อยู่นะ โอเค ผมก็ไม่ใช่เด็กแมนยูนะฮะ ผมก็จะขายไปแล้วกัน ผมไม่อวยครับ ทำไมอ่ะ ก็กูเชลซีอ่ะ ขายไปเลยผมฟิลโจนบวกสาม ต่ำสุดไป หกสิบเจ็ด เอ็ม ไป ใครอีกอ่ะ อ่า มอร์แกนชนะแรง ขายไปครับผม แล้วก็เมนฟิสเดย์ไปครับ บวกหกแล้วเนี่ย สี่สิบสาม เอ็ม ไป ไม่ออกก็ช่างมันครับผม โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะฮะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ กับผม Toshihiro ทีวีลาไปก่อน สวัสดีครับ